Birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you. Happy birthday to you. เออเออ Happy birthday to you. เออเออ Happy birthday, happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
โอ้ไม่อธิษฐานเลย
ขอบคุณครับ
ของขวัญรอก่อนนะ
ไม่ไหนไม่อธิษฐานเลย
รองบก่อน
ไม่อธิษฐานเลยนะแก
อืม
เออต่อไปคุณเก่งนะครับ
อ่าคนเก่งนะครับ
ไม่ต้องพาครับ
เอาครับต่อครับแล้วครับ
เอามีดมีดมีด
ไม่ต้องเอามีเอาช้อน
ตื่นเต้นกำลังนอนหลับฟังฟังเพลง
เออเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าวันเกิดตัวเอง
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ฮะ
สไปร์ครับสปุยช้อนใหญ่ไป
เอาแซมแซมแซมฮะ
เอากินกินด้วยกันเลยพี่กินด้วยกันเลยครับ
ไม่เอาเอา
ช้อนใหญ่ไป
ลาดเลยไหมลาดเลยไหม
เอออิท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 คัมเบิลแชร์
เย้
เย้ อเมริกันแชร์
ด้วยแล้ว
โอ้ปลื้มมากเลยพี่ปลื้มปลื้มมากเลยครับ
หายป่วยเลยไหม
อ่ะป่วยยัง
ไอป่วยยังไออยู่เลย
เอากินนี่เปิดเปิดอ่ะ
อาจัดเลยครับจัดเลยครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ขอรักกับ
เจ้าของมันเกิดต้องเป็นคนจัด
นะไอ้บ้ากอง
ขอ
เออ
เอาสักหน่อย
ขอให้รักหายนกนานๆเด้อ
ครับครับ
อ้าวช่วยเลย
เจ้าชู้เจ้าชู้เลิกเลิกด้วยนะ
ถ้าชัวร์เลิกเสีย
เลิกแล้วครับวางวางมือแล้วครับ
เหรอ
ขุนพลวากาเบะนะครับ